วันนี้เรามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแถวบ้านนะครับ วันนี้ตั้งใจมาตามล่าหาปลาชะโดไปทำแดดสองสามตัวนะครับ
สักเดียว
เมื่อเราเอาเรือลงแล้วเนี่ยเราก็ตีเหยื่อปลอมกันไปเรื่อยๆเลยไปชั่วโมงกว่าๆนะครับ
ผ่าน
ก็มีปลาเข้ามากัดเรื่อยๆนะว่าสนุกใช้ได้เลยก็กัดไม่โดนเบ็ดบ้างนะครับ
ถือว่า แต่นะครับ
หลุดบ้าง
อุ้ย เขียวอะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เราจึงต้องนำเรือไปที่ท้ายอ่างนะครับเพื่อหาจุดขึ้นฝั่งนะครับเพื่อไปทำธุระส่วนตัวนั่นเองนะครับ
ว่ามันต้องเข้าอีป่านู้นแหละเดี๋ยวค่อยเลาะออกมา ไปเยี่ยวกันก็ได้สวยมากอะตรงนี้ ครับ
แต่ระหว่างเดินทางไปเนี่ยเราก็ตีเลาะๆไปด้วยนะครับ
เพื่อนๆดูไม้นี้ครับ
จนมาถึงจุดที่เรือเทียบฝั่งได้นะครับ เรามองไปเห็นกอไผ่กอนี้ครับ
ก็ดี
เห็นว่ามันสวยดีนะครับ ก็เลยลองตียัดเข้าไปในนั้นเลยนะครับ แล้วก็โดนเลยครับ